สวัสดีครับ ผมดรมนศักดิ์โซ่เจริญธรรมนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูลนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านมาพบกับโครงการนะครับ DIGI Data Camp สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ซึ่งเป็นโครงการที่เราจะเฟ้นหาอัศวิน และปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐนะครับ เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ
โครงการ DIGI Data Camp สองพันยี่สิบสอง เป็นโครงการที่จัดโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และร่วมสนับสนุนโดย Tableau เพื่อกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ภายใต้แนวคิด Data Driven Organization โดยปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนดังกล่าว คือการสร้างวัฒนธรรม การนำข้อมูลมาช่วยในการตัดสินใจ รวมถึงการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐเกิดความรู้ และมีพฤติกรรมการทำงานให้เป็น Data Driven Organization มีทักษะในการใช้ข้อมูลให้เป็นข้อมูลเชิงลึกแบบ Insight เพื่อช่วยสนับสนุนการตัดสินใจ หรือวิเคราะห์เรื่องต่างๆ ให้ได้มากที่สุดแทนการใช้ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณ เพื่อช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการขับเคลื่อนหน่วยงานภาครัฐ ไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมจากการใช้ข้อมูลภาครัฐ ให้เกิดประโยชน์ และสามารถต่อยอดนวัตกรรมบริการ ให้สอดคล้องกับความต้องการของภาครัฐ และภาคประชาชนในการใช้งานบริการรัฐบาลดิจิทัล โดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะให้บุคลากรภาครัฐ มีความรู้ ความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนงานด้านการวิเคราะห์ข้อมูล สอง เกิดการนำความรู้ด้านการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลไปปรับใช้ภายในองค์กร เพื่อสนับสนุนการกำหนดนโยบาย และการบริหารจัดการองค์กร ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สาม เกิดเครือข่ายผู้ใช้ประโยชน์ข้อมูล Data Community และเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมและการทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากรภาครัฐ สี่ เกิดตัวอย่างกรณีศึกษาที่เป็นรูปธรรมของการใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและนำไปสู่การขยายผลได้ และมีเกณฑ์การตัดสินทั้ง สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการนำเสนอข้อมูลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นประโยชน์และความน่าสนใจของผลงาน ตรรกะและการเรียบเรียงในการนำเสนอ ความเป็นไปได้และโอกาสในการนำไปประยุกต์ใช้จริง ด้านเทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นความยากง่ายในการประมวลผลและการจัดเตรียมข้อมูล ความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้เทคนิคให้เหมาะสม ด้านความสวยงาม สิบเปอร์เซ็นต์ การปรับแต่งภาพของแดชบอร์ด เช่น ตัวอักษร สี องค์ประกอบของกราฟ และการจัดวาง layout ด้านการมีส่วนร่วม สิบเปอร์เซ็นต์ ความตรงต่อเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการ โดยเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาท สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และมีรางวัล Popular Vote จะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน และระยะโครงการจะแบ่งออกเป็นสองช่วงคือ ระยะที่หนึ่ง รอบก่อร่างสร้างพื้นฐาน Basic Training โดยผู้ที่เข้าแข่งขันจะได้รับทักษะการจัดการข้อมูล Data Management การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics การนำเสนอข้อมูล Data Visualization ระยะที่สอง จะเป็นรอบปั้นอัศวิน Exclusive Training and Pitching โดยจะมีผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่ แปด ทีมเท่านั้น ที่สามารถเข้าไปสู่รอบนี้ เพื่อฝึกฝนการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเชิงลึก โดยผู้เชี่ยวชาญผ่าน Data Clinic พร้อมส่งผลงานเข้าประกวดในรูปแบบของ Online Pitching ทีมละไม่เกิน ห้า นาที
สำหรับท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อร่างสร้างพื้นฐานทุกท่านนะครับ ก็จะได้รับใบรับรองหรือว่า Certificate จากทางโครงการนะครับ โดยจะเป็นการอบรมทักษะทางด้าน Data Analytics แล้วก็ Visualization ซึ่งก็คือการสร้างแดชบอร์ดการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อเสริมสร้างทักษะของท่านให้พร้อมในการไปสู่รอบถัดไปครับ
และการแข่งขันครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ผ่านการเข้าร่วมถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีม และสามารถแบ่งความสนใจจำแนกตาม Focus Areas ได้ถึง หก ประเภท หนึ่ง ด้านสุขภาพ สอง ด้านการศึกษา สาม ด้านเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี สี่ ด้านการมีส่วนร่วมและความโปร่งใส ห้า ด้านบริการและสวัสดิการประชาชน และ หก ด้านเกษตรกร โดยใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีม มีผู้สนใจด้านเศรษฐกิจมากถึง เจ็ดสิบเก้า ทีม ถือว่าเป็นจำนวนที่มาก และเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อประเทศของเราโดยตรง ก่อนเริ่มอบรม เราไปพูดคุยกับวิทยากรกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวพี่แคทเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ในส่วนของเริ่มต้นโครงการ Data ตัว DIGI Data Camp ตัวนี้นะคะพี่แคทมองว่าผู้ที่เข้าอบรมอะค่ะสามารถนำในส่วนของเนื้อหาหรือความรู้หรือว่าการโค้ชที่ได้จากการเข้าแคมป์ในส่วนตรงนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้กับในส่วนของหน่วยงานได้เพราะเท่าที่พี่ดูเนี่ยทุกๆที่อะค่ะมีมันมีข้อมูลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขาดเครื่องมือที่จะเอามาในส่วนของการดึงข้อมูลตรงนี้มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพหรือเกิดประโยชน์ในส่วนตรงนี้สำหรับตอนแรกๆที่เข้ามาก็เข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยยังไม่มีพื้นแต่พอเข้ามาได้เรียนรู้ตั้งแต่ fundamental พื้นฐานจนถึงวิธีการใช้งานวิธีการทำอะไรต่างๆอะค่ะพัฒนาการต่างๆที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวและคาดว่าทุกทีมที่เข้ามาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะนำข้อมูลที่องค์กรตัวเองมีมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
อื
ในส่วนตรงนี้ในมุมมองของพี่ก็คือทุกคนมีความตั้งใจที่จะเข้ามาแล้วพอเข้ามาแล้วก็คือสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ตามเป้าหมายของโครงการค่ะ
ม ครับผม
ว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้เกิดไอเดีย ซึ่งปกติแล้วอะเวลาที่เราเห็นไอเดียหรือว่าเราเห็นว่าองค์กรอื่นทำงานยังไงครับ เราก็จะเห็นว่าการออกนอกกรอบคือคนกล้าออกนอกกรอบมากขึ้น มันก็จะดีกับองค์กร แล้วก็เราก็จะมีการใช้กล้าใช้ Data มากขึ้น กล้าพูด กล้านำเสนอมากขึ้น ซึ่งผมมองว่าจริงๆอะครับ ถ้าเกิดคนกล้าใช้ข้อมูลกล้าพูดมากขึ้นน่ะ มันก็จะต่อยอดในการทำ Data Driven Organization ที่ดีครับผม ก็คือว่า Dashboard นะครับ มันจะมีอยู่ สอง รูปแบบ คือหลายๆคนหรือผู้บริหารจะคาดหวังว่าอยากได้เป็นอินโฟกราฟิกต่างๆ นานา จริงๆ แล้วใน Best Practice จริงๆ ของพวกที่เป็น Data Driven นะครับ ในมุมของผมอะครับ เอ่อ ในเชิง Design Thinking เนาะ มันก็จะมีคำว่า Dashboard ที่ทำไว้ใช้กับทำไว้โชว์ คือ Design Thinking อะ
อ๋อ
เราเอาเรื่องหัวข้อ เรื่องมุมมอง เรื่อง Analytics ได้ให้ได้ก่อน พอว่ามันเห็นว่าเป็นสวยงามและใช้ได้เกิดประโยชน์จริงๆ แล้วอะครับ ถึงตอนนั้นนะครับ จะเป็นการใช้ Photoshop หรือใช้พวก skill พวกการทำกราฟิก เพื่อทำให้น่าดึงดูดน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์เรื่อง Design Thinking ว่าเราเอาให้เกิดประโยชน์ก่อน พอเกิดประโยชน์เราจะ distribute นะครับ มันก็จะมีเรื่องของความสวยงามอะไรต่างๆ มากขึ้นที่ต้องคำนึงถึงครับผม ใน ในมุมของผมแล้วกันเนาะ ก็คือในพวกที่เป็นปกติครับ เราก็ใน ในไทยตอนนี้แล้วกันเนาะ ก็ยังไม่ได้มีคลาสที่เกี่ยวกับเรื่องพวกที่เป็นไอเดียจ๋าๆมากนักอะครับผม ถ้าเกิดเรามีคลาสที่เป็นไอเดียกับพวกที่เป็น Technical อยู่ อยู่คู่กันนะครับ เหมือนในค่ายที่เป็นค่าย DIGI Data Camp อะครับผม ผมก็คิดว่ามันก็เป็นคลาสที่น่าสนใจ
อะฮะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นหลาย ๆ โครงการเวลาที่เขาเชิญวิทยากรมาพูด เขาพูด High level มาก พอ High level มากคนก็จะไปต่อยอดไม่ได้
ใช่ใช่เพราะผมไปทางมีเดียมากกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลาสที่เป็น Technical เกินไปอะครับ คนเขาก็จะไม่ได้ไอเดียไปต่อยอด ซึ่งในมุมของผมค่าย DIGI Data Camp ก็มีการ blending กันที่ดีระหว่างการทำให้เกิดไอเดีย แล้วก็ทั้ง Technical แล้วก็จุดที่ผมมองว่าในอ่าในค่ายค่ายนี้แล้วกันนะครับ เป็นจุดที่ผมมองว่าเป็น framework ที่ดี คือเรามีการเอา Data มาทำ แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นคลินิก ในส่วนที่เป็นคลินิกในมุมมองของผมก็คือเวลาคนเราจะเห็นมาก ๆ เลยเวลาที่คนเรามีไอเดียไปต่อยอด แต่จริง ๆ แล้วอะครับ เขาจะขาดเทคนิคตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าเป็น framework ที่ดีในค่ายค่ายนี้ครับผม
อ๋อขอบคุณมากเลยอะ ปรบมือนิดนึง <chuckles> เพราะว่า คือ แบบผมอะคือด้านแบบ Data อย่างเงี้ยเป็นเรื่องไกลตัวมากสำหรับผมเลยนะ ตอนแรกก็คือคิดว่าคือผมแบบจะเป็นทาง media เป็นสายแบบนิเทศศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะแบบว่าไม่ได้ใช้เฮ้ยจริงๆมันมันคือทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยอะมันจับทุกอย่างเป็น Data ได้หมดเลยใช่
จริงๆ ในความเห็นของผมนะครับ คือคำว่าคำว่า Analytics หรือว่า Data Analysis พวกเนี้ยครับ หลักการ มันอยู่ที่ว่าเราวิเคราะห์เราใช้ประโยชน์ได้แค่ไหนครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้าม คือเรื่องของเรื่องอยู่ที่ว่าคนเราส่วนมากจะมองว่า Data ที่มีเป็นยังไงเราอยากจะทำ แต่ความเป็นจริงแล้วอะคือผมมองว่าการทำ Data Analytics หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูล ที่สำคัญที่สุดอันดับแรกคือการตั้งโจทย์ คือคำว่าตั้งโจทย์อย่างเช่นว่าที่ผมจะย้ำย้ำเสมอๆว่าเราสามารถใช้ตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าเป็นค่าใดค่าหนึ่ง <coughs> บอกถึงความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จความดีความไม่ดีแล้วเราก็ไปหาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะครับค่าค่าเนี้ยครับผมค่าค่าเนี้ยถ้าเกิดเราเอามาวิเคราะห์แล้วมันมีมุมมองไหนที่ทำให้ค่านี้สูงค่านี้ต่ำค่านี้เยอะค่านี้น้อยหรือเป็นความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับหรือว่าคนที่เข้ามา train ทุกท่านเนี่ยเอาแนวคิดตัวนี้ไปใช้อะครับผมพอคนเราเริ่ม Analytics มากขึ้นอนาคตนะครับก็คือจะต่อยอดไปพวก เอ ไอ เอ็ม แอล อย่างนี้สบายเลยเพราะว่า เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยเราพูดถึงเรื่อง Machine Learning มันคือว่าเราให้ Machine น่ะหาให้เราว่าปัจจัยไหนทำให้ค่าไหนเยอะค่าไหนน้อยผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วการทำ Data Analytics ด้วยเครื่องมือหรือว่าเราเอาแนวคิดเป็นที่ตั้งก่อนนะครับเราก็จะต่อยอดหรืออะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างได้ง่ายเพราะว่าพอพื้นฐานเราแน่นแล้วอนาคตจะไป เอ็ม แอล จะไป เอ ไอ อะไรผมก็คิดว่า น่าจะไม่ยากแล้วล่ะครับ จริงๆคือในส่วนหนึ่งของผมอะครับก็คือเรื่องของเอ่อหลังจากจบโปรแกรมแล้วกันเนาะผมก็คิดว่าถ้าเกิดคนเขามี Data แล้วก็ คนคิดโจทย์จาก Data คือ อย่าอย่าให้มองว่าเป็นเรื่องของ Data Camp ชุดนี้ แต่มองว่าเวลาที่คนที่ทำงาน เพราะว่าเอ่อต้องบอกว่าคนที่เข้ามาแข่งขันส่วนมากก็จะเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ แล้วก็หลาย ๆ คนก็จะเป็นอ่าไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาจากสายคอมครับ เราจะเห็นว่าในทีมงานเนี่ยเอ่อในทีม
ใช่
สาม คน สี่ คน ห้า คนเนี่ย เราจะเห็นว่าคนที่ทำ Tableau จริงๆอ่ะอยู่แค่คนสองคน แต่ว่าก็คือจะมีคนที่ออกไอเดีย หรือว่าคนที่เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะครับ ถ้าเกิดว่า คนที่เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลน่ะเขาเหมือนกับว่ามี goal มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็เขาก็มีคนที่เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม มันจะเกิดจากการที่คนสองประเภทเนี่ยมาทำงานร่วมกัน มันก็ทำให้องค์กรนะครับออกจากกรอบกรอบว่าเรามีข้อมูลอะไร เราทำเป็นรายงานเชิงสถิติทำรายงานสถิติแล้วก็เป็นพวกที่เป็น report โดยไม่เราไม่ได้มองถึงมุมมอง Analytics หรือพวกที่เป็นมุมมองอะไรแบบนี้ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาในโปรแกรมเนี่ยครับผมเอาแนวคิดที่เราสอนไปใช้ ผมก็เชื่อว่าองค์กรใดๆก็ตามอะครับ เอา Analytics เอา Goal เป็นที่ตั้งนะครับ มันก็จะเพิ่มขีดความสามารถของตัวที่เป็นทีมทั้งทีมทั้งองค์กร ขีดความสามารถในการแข่งขัน ผมก็มองว่าเอ่อ possibility ในการพัฒนาก็สามารถไปได้เรื่อยๆเลยครับ ก็จริงๆ คือในทุกๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือภาคเอกชนเนี่ยครับ ปัญหาที่เราเจอปัญหาหนึ่งคือเขาอยากวิเคราะห์ข้อมูล แต่ว่าข้อมูลนั้นเขาไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของ gap analysis ครับว่าข้อมูลที่เราอยากมีกับข้อมูลที่เราไม่เคยมีอะครับผมจะทำ data collection ยังไง ซึ่งก็คือผมก็มองว่าในโครงการเนี้ยครับ มันก็จะทำให้คนต่อยอดได้ดี เพราะว่าจริงๆ แล้วอะครับ หลาย ๆ หลาย ๆ ทีมเนี่ยเขาบอกว่าในตัวที่เป็นคลินิก เขาอยากวิเคราะห์เรื่องเนี้ย แต่เขาก็ไม่ได้มีข้อมูล เขาก็เริ่มเป็นการหาองค์ความรู้จากภายนอก หาข้อมูลจากภายนอกมา จริง ๆ ก็อย่างที่ภาคเอกชนก็เหมือนกันครับ ภาคเอกชนเวลาที่เขาไม่มีข้อมูล เขาก็มีoption ทางเลือกคืออาจเป็นสายเปย์อย่างเช่นว่า เขาไปซื้อข้อมูลจาก Nielsen มา ข้อมูลจากบริษัท
อา
Apple หรือซื้อข้อมูลจากบริษัทวิจัยตลาดมา ซึ่งข้อมูลพวกนี้ครับล้ำค่ามาก ผมเคยทำ dashboard ตัวหนึ่งค่าทำประมาณแสนหนึ่ง แต่ว่าในที่เป็น
โอ้
<laughs> ค่าค่าข้อมูลที่เขาซื้อ Nielsen มาปีละสองล้าน ผมก็บอกโอ้เราเอา Excel ราคาสองล้านมาทำ dashboard ซึ่งตรงนี้ก็คือว่ามันก็สื่อให้เห็นถึง value ของตัวที่เป็น Data ชุดนี้ครับ ถ้าเกิดข้อมูลไหนที่เรายังไม่เคยเก็บขึ้นมา มันก็ จะเกิดแนวคิดว่าเราควรจะเริ่มทำ Data Collection ชุดนี้ไหม เพราะว่า
อือฮึ
ข้อมูลชุดนี้อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ครับผม
ความรู้ชุดใหญ่อีกแล้ว <chuckles> ความรู้ชุดใหญ่อีกแล้ว คือถ้าถ้าที่อื่นเขามีแบบ Data Source หรือข้อมูลอื่นๆที่สามารถซื้อได้ก็คือนำมาใช้แล้วก็ประยุกต์ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
หรือเอาข้อมูลจาก Public สาธารณะข้างนอกที่เขาเปิดอะค่ะเอามาต่อยอดซึ่งหลายๆทีมที่เข้ามาในส่วนของการทำคลินิกตรงนี้ก็เลือกใช้ในส่วนตรงนี้ค่ะว่าเช่นเอาข้อมูลในส่วนของที่เผยแพร่ทั่วไปเช่นอัตราจำนวนประชากรที่มีต่อพื้นที่หรือว่าในส่วนของรายได้ประชากรที่เราสามารถหาได้อะไรเงี้ยค่ะเอามาต่อยอดกับข้อมูลที่มีทำให้มุมมองการวิเคราะห์เขาลึกขึ้นเยอะเลย
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนเขาก็ถามผมว่า เอ๊ะ เอาข้อมูลชุดเนี้ยครับ กับข้อมูลชุดนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วจะทำอะไรได้ไหม ผมบอกว่าจริง ๆ แล้วคำถามเนี้ย ทางผู้เข้าแข่งขันต้องตอบเอง เพราะว่าไม่มีใครรู้ครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าหลาย ๆ หลาย ๆ หน่วยงานเนี่ย พอเขาใช้เครื่องมือที่เป็น Analytics อย่างเช่น Tableau เองนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถเอา Data หลาย ๆ แหล่งมาวิเคราะห์ร่วมกันได้ง่ายขึ้น มันก็เกิดการทดลองมากขึ้น อย่างเช่นทีมบางทีมเนี่ยเขาก็ลองเอาข้อมูลจากภายนอก อย่างเช่น ข้อมูลที่ผมคิดว่าดีนะ คือจำนวนประชากร หรือไม่ก็จะเป็นจำนวนอัตราการว่างงาน หรือว่าพวกข้อมูลเชิงคุณภาพชีวิตของแต่ละจังหวัดเป็นแบบไหนนะครับ พอเราเอาข้อมูลที่มีอยู่มาเอากับข้อมูลที่จากภายนอกเข้ามา บางครั้งมันจะเกิดจุดหลายจุดที่น่าสนใจครับผม
สุดยอดเลยก็คือต้องลองทำดูก่อนถึงจะรู้
ครับ จริง ๆ แล้ว คือก็ผมก็มองว่าจริง ๆ แล้วอะครับ เอ่อ ผมก็มองว่าเหมือนเป็นเชฟนะ เชฟที่ทำอาหารแบบเดิม ๆ ตลอดอะครับ เขาก็จะเป็นเชฟแบบเดิม ๆ ถ้าเกิดเชฟที่กล้าแบบทดลองอะไรใหม่ ๆ อะครับ เขาก็จะเป็นเชฟที่เป็น เชิง innovative อนาคตเขาอาจจะไปเปิดร้านอาหารของตัวเอง หรืออนาคตเขาอาจจะแบบว่าทำอาหารที่แบบแปลกใหม่ ไม่มีใครทำ และเป็น unique เมนูของเขาก็ได้
โอเค <chuckles> อีก <chuckles>
ค่ะพี่แคทจะเป็นเป็นมุมของเรื่องการสื่อสารจากงานที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนอะว่าเราสามารถเข้าถึงได้มากน้อยขนาดไหนนะคะในมุมตรงนี้ความคาดหวังของพี่ก็คือว่าเขาจะต้องสามารถที่จะอธิบาย ในส่วนของชิ้นงานของเขาอะโดยที่เราสามารถที่จะมองงานที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยและเข้าใจได้โดยง่ายเนอะมีในส่วนของการแตะต้องในส่วนของมุมมองของข้อมูล ในหน่วยงานของเขาแบบเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่าพี่มองว่าการที่เขาจะทำงานขึ้นมาสักชิ้นเนี่ยมันจะต้องสื่อสารกับคนได้และถ้าสมมติว่าองค์กรจะเผยแพร่งานชิ้นนี้ให้ประชาชนได้ดูหรือออกสู่สังคมอ่ะสังคมจะต้องมีคำถามกับชิ้นงานนั้นน้อยๆแล้วก็เข้าใจในส่วนของข้อมูลที่เขาพยายาม present ได้เยอะๆในส่วนของเทคนิคหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องให้ทางพี่ปิ่น เป็นผู้ให้รายละเอียด
โอ้ ได้เลยครับ จริง ๆ ก็ไม่เชิงทางเทคนิคครับ แต่ว่าจริง ๆ ก็เห็นด้วยกับทางพี่แคทนะครับ จริง ๆ คือจุดที่ผมมองว่าเป็นเรื่องของ Storytelling แล้วกัน ผมขอมองในมุม Storytelling คือผมมองว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะครับขององค์กรคือ เวลาที่เราได้ Insight หรือทำ dashboard ได้ Insight มาเนี่ย เราหาข้อมูลมา support ได้แล้วอะ ผมว่ามันเจอปัญหาอยู่สองเรื่อง ปัญหาที่หนึ่งคือ อ่าต้องบอกว่าคนที่เป็น Data Scientist หรือว่าคนที่เป็น Data Analyst เนี่ยหลาย ๆ คนนะครับผมเขาก็แบบมีความคิดของตัวเองอะไรของตัวเอง ซึ่งตรงเนี้ยครับเขาอะครับอาจจะอยากสื่อให้กับคนที่ฟังหรือว่าคนที่รับสารได้ค่อนไม่ดีเท่าไหร่ คือในมุมของผมก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องยากๆอะครับผมมาฟังให้เข้าใจง่ายๆอะครับผมมันก็จะนะครับดีขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการไม่กล้าพูดครับผม การไม่กล้าพูดคืออะไรครับ คือเราเจอข้อมูล เราเจอ insight เราหา Analytics เจอแล้วอะครับ เราลองคิดว่ามันไม่ใช่แค่โครงการ Data Camp เราเป็นในองค์กร เราเจอข้อมูลบางอย่าง แต่เราไม่กล้าพูด ไม่กล้านำเสนอ แต่เก็บเก็บไว้อะ ผมก็มองว่ามันก็คือเป็นเหมือนเป็น dashboard ที่เหมือนกับว่าเราแปะเราแปะไปเฉยๆรอคนมาดู แต่การ storytelling เนี่ยมันก็คือการที่เราเอาข้อมูลนะครับ มาเล่าให้คนฟังง่ายๆ เอา insight มาเล่าว่าจะเกิดอะไรและสุดท้ายอะครับผมมันต้องมีการสรุป ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ Data Scientist หลาย ๆ คนเนี่ยทำข้อมูลมาแล้วไม่ได้สรุปว่าจริง ๆ แล้วผมไปได้อะไรซึ่งผมจะบอกว่าก็มีหลายทีมอะที่แบบว่าเขากลัวทำผิด แต่ผมจะมองว่าถ้าเกิดกลัวทำผิดก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย เราเราเสนอในสิ่งที่เราเชื่อ ผมมองว่าตรงเนี้ยครับมันจะเป็นสิ่งที่อ่าเราคาดหวังให้คนเอา Data มาวิเคราะห์ แล้วก็มาสรุปแล้วก็บอกว่าโครงการนี้ได้อะไรบ้าง Data ชุดนี้
อืม
ได้อะไรบ้าง อยากจะต่อยอดเอ่อให้คนเอาไปคิดต่อยังไง ผมว่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับ
มือแล้ว ปรบมือบ่อยมาก <chuckles> วันนี้
<laughs> ครับผม
วันนี้เป็นนักปรบมือไปเลย ใช่ ก็ ก็คือโอเคเลยครับ ถ้าแบบฟังแล้วก็ผม ผมเข้าใจในมุมมองของ ของท่านวิทยากรทั้ง ทั้งสองคน เพราะว่าจริงๆเรา เราไม่ได้ ไม่ได้อยากให้มองเป็นแค่ว่ามันเป็นค่าย แต่อยากจะให้เข้าใจว่าเอาไปใช้ข้างนอกได้อีกแบบมันเยอะมาก เอามาใช้ต่อหรือเราเจอปัญหาอย่างไรก็สามารถนำมาวิเคราะห์ต่อได้ ก็จริงๆก็ฝึกทั้งแบบแนวคิดแล้วก็วิธีการทำงานด้วย
จริงๆต้องบอกว่างานจริงๆก็อย่างนี้ครับก็ต้องบอกว่าปกติเนี่ยอ่าเวลาที่เราทำเรื่อง dashboard ตัวนึงอะพยายามอย่ามองว่าเป็นเครื่องมือเนาะให้มองว่า skill set นะครับว่าเราต้องการ business consult ต้องการ data analyst data engineer หรือต้องการฝากฝั่ง solution พวกเนี้ยครับก็คือว่าคิดว่าองค์กรขาด role role ไหนในองค์กรก็ปรึกษาได้ละกัน
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทาง บี เอ ซี ขอบคุณน้องเฟิร์น ขอบคุณน้องเก่ง ขอบคุณพี่ปิง แล้วก็ วีแคท มากๆ
ค่ะ
ครับผม
ใช่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
<laughs>
นี่เป็นไง พูดเป็นรายการเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน กับ DIGI Data Camp <chuckles> โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนวันที่จะเริ่มอบรมนั้น ทางทีม Tableau และ บี เอ ซี ได้ทำการซักซ้อมเตรียมเนื้อหากันอย่างเต็มที่ จนแทบไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูบรรยากาศการอบรมกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ โดยการอบรมมีกิจกรรมตอบคำถามท้ายบทเรียน เพื่อทดสอบว่าผู้เข้าร่วมอบรมตั้งใจฟังกันและทำตามแบบฝึกหัดเป็นอย่างดี
วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากที่เรามีผู้สนใจมากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Tableau ด้วยนะครับ ที่มาร่วมสนับสนุนโครงการนะครับ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่และช่วย organize งานนะครับ ทางทีมงาน ดี จี เอ เราก็มี อีกหลายชีวิตเลยนะครับ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนทำด้วยกันนะครับ ทั้งเรื่องของการทำคอนเทนต์สร้างโปรโมทนะครับให้พวกเราได้รับรู้รับทราบทำหนังสือเชิญมาร่วมคิดไอเดียนะครับในการทำงาน เดี๋ยวผมจะเล่าไอเดียที่จะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจให้พวกเราฟังนะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อเราเข้ามาร่วมในโครงการตอนสุดท้ายตอนจบเนี่ยอยากจะให้ทาง DIGI และ ดี จี เอ นะครับรวมถึง Tableau เนี่ยคาดหวังนะครับ อยากจะให้พวกเราได้นำ Data จากองค์กรของเราตัวเราเองเนี่ยนะครับ มาใช้ประโยชน์สร้างสรรค์งานได้จริงๆนะครับ ผมก็เลยจะเน้นที่เรื่องของตัวอย่างที่มีคนนำมาใช้นะฮะคงใช้เวลาไม่เยอะมากนะครับ ไกด์ให้เราพอเป็นไอเดีย Data เนี่ยมันไม่ตีความตรงไปตรงมานะนะฮะหมายความว่าอะไรครับ ผมอยากรู้เศรษฐกิจดีขึ้นนะฮะวิธีหนึ่งก็คือในวิธีปกติวิธีเก่าๆ วิธี traditional ก็คืออะไรฮะก็ไปถามตรงๆเนาะเออประชาชนครับ คุณคิดว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นไหม นะฮะก็ถามตรงๆเลย ท่านมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นไหมท่านคิดว่ารู้สึกว่าท่านชอบเศรษฐกิจดีเศรษฐนโยบายเศรษฐกิจไหมท่านรู้สึกเศรษฐกิจดี ถามตรงๆนะอยากรู้ว่าดีขึ้นไหมก็ถามอย่างนี้นะฮะอันนี้คือตรงๆ แต่ถ้าท่านคิดตรงๆอย่างเงี้ยท่านจะไม่มีวันได้ Data ที่มาทำงานนะครับ จริงไหมเพราะมันไม่มีทางที่มี Data พร้อมให้ท่านตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านอยากได้ มันต้องคิดอ้อมและคิดเป็น proxy นะครับ proxy หมายถึงตัวแทนเนาะ ในที่นี้ผมอยากรู้เรื่องเศรษฐกิจ ไปถามว่ามีไหมข้อมูลที่บอกเศรษฐกิจดีขึ้นตรงๆ มีนะฮะอาจจะมีแต่ไม่ตรงหรือไม่ละเอียดพอหรือไม่มีมาคิดอ้อมฮะคิดด้วย proxy คิดแบบ proxy ก็คือแล้วก็วัดจากปริมาณการใช้แท็กซี่ ผมก็ตอบได้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือไม่เนาะ ก็ก็มายุคถัดไปนะจะ Data ปริมาณมหาศาลและข้อมูลถูกลงเรื่อยๆนะครับมาจากโทรศัพท์มือถือนะครับมาจากระบบ เอ ไอ อัตโนมัติ ซี ซี ที วี อย่างนี้เป็นต้นนะนะครับในยุคอนาคตเนี่ยรับรอง Data มาแน่นอนและ Data จะเต็มไปหมดเลยนะครับที่สำคัญคือท่านใช้มันทันหรือไม่เนาะย่อยมันทันหรือเปล่า ทำให้มันอยู่ในคุณภาพที่พร้อมใช้งานเป็น Machine Readable ไหมแชร์กันได้แค่ไหนเนาะนะฮะเรากำลังจะจมอยู่ในทะเลของ Data นะครับ
เกมนี้นะคะก็อย่างที่คราวที่แล้วเราเคยเล่นเนอะใครที่เคยเล่นแล้วนะคะ มีอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคือมือถือนะคะ เราไม่ได้เล่นในหน้าคอมพิวเตอร์เนาะนะคะเป็นมือถือดีกว่ามันสะดวกกว่านะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนที่โอกดเริ่มเกมนะคะ มันจะมี PIN ทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ kahoot dot it ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์นะเลข PIN เจ็ด ตัวนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ รออ่านโจทย์นะคะ แล้วก็รอตอบคำถามนะโจทย์เนี่ยนะคะ อ่านที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ หรือจะอ่านในในมือถือก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ตอนที่เราเลือกนะคะ เราจะเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยกดสีนะคะ แดงน้ำเงินเหลืองเขียวนะคะ แค่นี้เองมีสี่ choice นะคะ สุดท้ายมีอะไรเลยค่ะ รับรางวัลไปง่ายๆนะคะ วันนี้รางวัลเป็นเสื้อ <laughs> เรามีของรางวัลใช่ไหมคะพี่
มีค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วจะบอกว่าทุกคนเซอร์ไพรส์ค่ะ คุณจะได้ Love Data หัวใจนะคะ พร้อมเป็น
อ๋อ ตัวตัวที่วันแรกเราใส่ใช่ไหม
มีค่ะ ใช่แล้วก็สำหรับฮีโร่เพราะฉะนั้นใส่ไปโชว์ได้แวบแวบมา
อันนี้เห็นหน้าสไลด์โอใช่ไหมคะพี่
เห็นครับผมคาฮูดมาแล้ว
โอเคนะคะ Kahoot ค่ะนะคะ เกมนะคะ
มีกติกานะคะ อย่ารอให้ครูลูกเสือครูเด่นอลีหรือครูรอดออ่านโจทย์นะคะท่านต้องอ่านตาให้ไวด้วยเผื่อเราอ่านไม่ทันเราเจ็บคอนะคะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คงเหนื่อยกันมาเยอะนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับคงเหนื่อยกันมาเยอะนะฮะเรียนหนักมากนะครับก็ ในที่สุดก็มาถึงวันสุดท้ายนะครับแล้วก็วันนี้เขาบอกให้มาให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ ก็เลยมานะครับ เอ่อ ก็ยังมีรอบหลังจากนี้อีกนะฮะหลังจากเราเรียนจบนะครับก็คือเป็นรอบที่จะ ถูกคัดเลือกให้เหลือแปดทีมสุดท้ายเนอะเมื่อกี้เขาก็บอกกติกากันไปแล้วนะครับ ถึงแปดทีมสุดท้ายแล้วก็จะมีโค้ชชิ่งแบบเข้มข้นท่านที่ไม่ได้เข้าถึงแปดทีมสุดท้ายก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ สพรหรือว่า ดี จี เอ เราอ่ะก็หน่วยเราส่งเสริมเรื่องของการทำ Data Driven เอา Data มาใช้ประโยชน์จากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ปีนี้เป็น เค พี ไอ หลักของเราตัวหนึ่งนะครับ ท่านสามารถท่านยังสามารถถึงแม้จะตกแปดทีมนะฮะท่านยังสามารถที่จะส่งรายชื่อมาให้เราหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เก็บเป็นบัญชีไว้นะฮะเราก็จะทำเป็น list ของผู้ผู้ที่เรียกว่าทำข้อมูลทำข้อมูลได้มีประโยชน์น่าสนใจนะเราก็อาจจะไป approach คุยกับท่านอีกในอนาคตนะครับแล้วก็อาจจะรวบรวมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่สอบถามนะฮะว่าแล้วหน่วยงานอื่นๆล่ะที่ไม่เข้าแปดทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะหน่วยงาน อะไรนะ หน่วยก้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมว่าเดี๋ยวท่านต้องถามเดี๋ยวเราจะสรุปพวกนี้ส่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะมีหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับก็จะคงจะสรุปและแจ้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตก ไม่ต้องน้อยใจไปไม่ต้องตกใจไปนะครับถ้าท่านไม่ได้เข้ารอบนะฮะก็ขอให้ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พี่เลี้ยง ทั้งทาง อาจารย์ปิงเนาะและอาจารย์หลายท่านนะครับรวมถึงทางแท็บโลเนี่ยแล้วก็น้องปิงด้วยขอบคุณมากนะแล้วก็มีทหารเรือมีอะไรนะรอดอด้วยเหรอ
โอเคนะหนึ่งถ่ายใหม่เนาะหนึ่งสองสาม
ถึงจะเป็นการอบรมออนไลน์ แต่ทุกๆท่าน ทุกๆทีม ก็ให้ความร่วมมือและน่ารักกันมากๆ โดยการอบรมครั้งนี้ มีรางวัลในการตอบคำถามและกิจกรรมมากมาย เช่น กิจกรรมโพสต์รูปพร้อมแฮชแท็ก ลองไปดูผู้ได้รับรางวัลกันค่ะ ว่าแคปชั่นจะน่ารักขนาดไหน ถึงแม้จะอบรมกันจนจบแล้ว แต่ทุกๆท่านก็ยังปรึกษาหารือกันใน ไลน์ Open Chat กันทั้งวันทั้งคืน แทบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าทุ่มเททุ่มใจกันอย่างเต็มแรงเลยค่ะ
เตรียมพบกับ episode ถัดไปนะครับ ซึ่งจะเป็นการคัดเลือก แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เข้าสู่รอบ Exclusive Training ซึ่งเป็นการฝึกฝนที่เข้มข้นแบบทีมต่อทีม ให้ท่านเตรียมความพร้อมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถัดไปครับ มาติดตามกันว่าทั้ง แปด ทีมจะเป็นใคร และผลงานของเขาเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อก้าวไปยังการเป็นอัศวินข้อมูลเปิดภาครัฐต่อไปครับ
ในครั้งหน้าเรามาฟังความรู้สึกจากผู้เข้าแข่งขันกันบ้างว่าจะเป็นยังไง แล้วพบกันค่ะ